สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากนะคะ วันนี้ พี่เพิ่งได้กล้องใหม่มานะคะ เป็นกล้องเอ่อ Insta สามร้อยหกสิบองศานะคะ วันนี้ก็เลยแบบว่า ได้กล้องใหม่มาแล้วก็รู้สึกว่าเออก็อยากจะเอากล้องเนี่ย มาลองถ่ายภาพให้ดูนะคะ ว่าภาพเสียงและสีของกล้อง Insta สามร้อยหกสิบ Go สาม เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้ก็พาเจ้าคิมมาเดินป่าด้วยนู่นมันวิ่งไปนู่นแล้วนะคะ มันวิ่งไปก่อนหน้าเราอีก วันนี้อากาศจะอาจจะไม่ดีนะคะ วันนี้ฝนตกค่ะ ฝนตกแต่ก็มีแดดออกนิดหน่อย นี่ก็จะเป็นเอ่อ บริเวณป่าหลังเอ่อหมู่บ้านที่พี่ อยู่นะคะ ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ตรงนี้ก็จะเหมาะกับการ เดิน trekking hiking กันนะคะ ตรงนี้ เห็ดไม่ออกเลยนะคะ ปกติ ปกติเนี่ยในป่านะ เห็ดจะออกเยอะมากนะคะ แต่ว่าปีนี้ เห็ดไม่ออกเลยงงมาก หรือว่ามันจะสูญพันธุ์ไปแล้วไม่รู้นะคะ อ่ะพลิกกล้องดู เจ้าคิมไปโดยที่ไม่รอ เดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดด เดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดนะคะวันนี้ นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ทุกๆคน บอกแล้วนะคะว่าที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ทางเดินตรงไหนก็ช่างที่อยู่ในป่านะ ข้างทางเนี่ยมันจะมีลูกบอมเบอรี่ป่านะคะ ให้เรา ได้เก็บกินตลอดเลยนะ อันนี้ก็เหมือนรู้สึกว่าจะมีคนเก็บไปแล้วนะ ปกตินี่คือเต็มไปหมดเลยนะ ตรงเนี้ย เลิศมาก มาที่จะ ติดตรงนี้ได้ด้วยทอเนี่ยอันนี้เป็นเหล็กนะ ตึงดูดเห็นไหม มันดูดอ่ะทอ อันนี้ก็ได้นะเห็นปะ แต่ไอ้พวกนั้นจะไม่ดูดนะที่เป็น แต่ต้องเป็นเหล็กเท่านั้นนะดูดเลย ติดทนนานแน่นเลยเห็นปะ เออมันก็จะสามารถทำให้เราแบบโดยที่เราถ่ายอย่างเงี้ย ถ่ายจากกล้องตัวนี้โดยที่เราไม่ต้อง ไม่ต้องถือไม้เซลฟี่ไม่ต้องถืออะไรเลยเลิศมากนะคะ และนี่ก็คือกล้องถ่าย vlog อันใหม่ของพี่นะคะเป็นกล้องถ่าย vlog อันใหม่นะคะคือ Insta สามร้อยหกสิบองศาค่ะ นะคะอันนี้ เขาเรียกอะไรนะ Insta สามร้อยหกสิบองศา Go สามนะคะคือแบบ ที่ตัดสินใจซื้อก็เพราะว่า มันมีมุมมอง มีทำให้เราสามารถสร้างวิดีโอคลิปได้หลายมุมมองอะค่ะ นะคะ ซึ่งมุมมองต่างๆนะคะพี่ก็ จะถ่ายทุกคนดูอันนี้คือถ่ายจากกล้อง iPhone 13 mini นะ คือความคมชัดของกล้อง iPhone สิบสาม คือ ไม่ต้องพูดถึงให้ความแบบให้ความชัดแบบ ให้ความละเอียดสูงสุดแล้วก็สวยด้วยนะคะภาพมาแล้วสวย แต่ในส่วนตัวนี้นะคะพี่ก็ยัง พี่เพิ่งเอามาใช้นะคะเพราะว่าของมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะแต่ซึ่งพี่ ยังไม่ได้แกะออกมาใช้ก็วันนี้ก็ เอ๊ะวันนี้ก็แบบเออ ความรู้สึกว่าเอออยากออกมาเดินเล่น ตัวนี้มาลองใช้ดูบ้างนะคะก็จะมีวิวที่พี่เอาอีกกล้องตัวเล็กๆเนี่ยตัวนี้สามารถเอาออกได้นะ สามารถดึงออกจากตัวนี้ได้นะ แล้วไปติดไว้กับเอ่อ สามารถที่จะเอาไปติดกับไอ้ พวกเหล็กได้นะคะ สวย เข้ม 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 อ่ะ วันนี้อากาศแบบว่าเดี๋ยวฝนเดี๋ยว ลมเดี๋ยวแดดนะวันนี้ เจ้าคิมคือสนุกสนานมากนะคะ นานๆได้ออกบ้านที ซึ่งเจ้าคิมก็ได้ก็ได้กินยาวันนี้ก่อนจะออกมานะคะ พี่ก็ให้กินยาไปเม็ดหนึ่งนะคะ สำหรับป้องกันเอ่อ Zecken นะคะ Zecken ก็คือ เอ่อถ้าบ้านเราก็เรียกว่าพวกเห็บพวกหมัดนะคะ เออคือช่วงหน้าร้อนนะคะ เห็บหมัดที่เนี่ยเยอะมากนะ มันจะใส่อยู่ตามป่านี่แหละ อย่างคนเราเนี่ย ถ้าเกิดเรามาเดินป่านะคะ เรากลับบ้านไปเราก็ต้อง เอ่อ รีบอาบน้ำเลยนะคะอาบน้ำสระผมเลย อันนี้คือวิวหลังบ้านนะ โอเคค่ะทุกคน วันนี้ก็มา โชว์กล้องนะคะ ไม่ได้เรียกว่ารีวิวหรอก คือวันนี้มาโชว์กล้อง Insta สามร้อยหกสิบ องศา Go สาม ให้ดูกันนะคะว่าเป็นยังไง เพราะว่าตื่นเต้นมากนะคะ ช่อง G Switch คือลงทุนมาก เพราะว่าพี่ซื้อกล้องในการมาถ่าย vlog เนี่ย พี่รู้สึกว่าพี่จะซื้อมาสามอันแล้วนะคะ จะมียี่ห้อหนึ่งเป็นของเฉียวเอ่อ เฉียวหมี่นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นของ DJI osmo สอง นะคะ ที่พี่ซื้อมานะคะ แล้วก็มีอีก อันเนี้ยนะคะ กล้อง Insta Go สาม นะคะ แล้วก็จะมีพวก iPhone สิบสาม ธรรมดา แล้วก็ iPhone 13 mini แต่ว่า iPhone สิบสาม ธรรมดานั่นคือหายไปแล้วตอนที่พี่ขึ้นเขาไปเล่นสกี แล้วคราวนี้ก็ลืมรูดซิปไง แล้วก็เลยแบบ พอมาถึงแบบ station สุดท้ายใช่ไหมก็เลยโอ้ยสวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเอากล้องขึ้นมาแล้วมาถ่ายแชป สรุป ลืมรูดซิปก็เลยล้ม แล้วสงสัยมันขึ้นเขาแล้วก็ไปเก็บเห็ดบ้าง
คนแบบมันหาย
แต่มันก็แบบ ยังไงล่ะ คือพี่เป็นคนไม่เก่งเรื่องด้านเห็ด ไม่รู้ว่าเห็ดอ่ะ อันไหนกินได้อันไหนกินไม่ได้ ซึ่งพี่ก็รู้จักเห็ดอยู่ไม่กี่ตัว ไม่ใช่เรียกเป็นตัวสิ พี่ก็ไม่รู้จักเห็ดไม่กี่ชนิดเองนะคะ เท่าที่รู้จักก็จะรู้จัก สไตล์พิลส์ที่นี่นะคะ เหมือนเขาเอ่อหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเห็ดผึ้งหวานนะคะ เอาไว้เวลาเดี๋ยวจะขึ้นเขา แล้วก็ทำคลิปเก็บเห็ดผึ้งหวานให้ทุกคนได้ชมนะคะ วันนี้พี่จีต้องลาไปก่อนแล้ว โอ้กล้องก็ใช้ได้อยู่นะ มันก็สวยอยู่นะ ฝากกดไลค์ กด subscribe พี่จีด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน